สวัสดีครับผมนักเรียนแพทย์ทหารพรลงศิริชั้นปีที่ห้าครับ
ค่ะ หนูนักศึกษาแพทย์ภักจีรัตนเลิศไพบูลย์ชั้นปีที่ห้าค่ะ มองว่าที่นี่มีจุดเด่นคือเป็นโรงเรียนแพทย์ทหารที่เดียวในประเทศไทยค่ะ ก็คือทำให้เราได้ใช้ชีวิตทั้งสองแบบ คือการเป็นแบบนักเรียนแพทย์ด้วย เป็นนักเรียนทหารด้วยทำให้เราเข้าใจระบบต่างๆของระบบทหารมากขึ้น แล้วก็ฝึกความมีวินัย ฝึกความอดทนอะไรต่างๆ ซึ่งสามารถเก็บไปเป็นประสบการณ์ในการใช้ชีวิตต่อไปได้ค่ะ
นอกจากวพมเนี่ยจะสอนวิชาตามหลักสูตรของแพทยศาสตร์บัณฑิตแล้วเนี่ยก็ยังมีการสอดแทรกนะครับเนื้อหาในส่วนของเวชศาสตร์ทหารเข้าไปด้วยนะครับซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้ ก็สามารถนำไปประยุกต์ไปปรับใช้ได้ต่อการเป็นแพทย์ในในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์ในกองทัพหรือว่าอยู่สาธารณสุขก็ตามครับผมตัวผมซึ่งเป็นนักเรียนแพทย์ทหารนะครับก็คิดว่าจบไปเนี่ย ก็จะต้องไปรับราชการเป็นแพทย์ทหารในกองทัพครับผมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่หน่วยไหนเนี่ยก็จะนำความสามารถไปใช้นะครับอย่างเต็มที่นะครับในการดูแลรักษากำลังพลครอบครัวแล้วก็ประชาชนนะครับตามอุดมการณ์ของกรมแพทย์ทหารบกครับผม
ค่ะในส่วนของหนูที่เป็นฝ่ายของนักศึกษาแพทย์นะคะ ก็สามารถเลือกเป็นทั้งแพทย์ทหารในอนาคต หรือว่าเป็นแพทย์สาธารณสุข ส่วนตัวก็มองว่าเราจะใช้ความรู้ที่มีที่ได้จากการเรียนรู้ แล้วก็ประสบการณ์ในการอยู่ที่นี่นะคะ ไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตเป็นอาชีพที่สุจริต แล้วก็ไม่ผิดศีลธรรม แล้วก็ถ้าเกิดเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในทุกทุกๆอาชีพอะค่ะ คิดว่าเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติได้ดีที่สุดค่ะ การที่เราอะได้เข้ามาอยู่ในที่ ที่เราไม่เคยอยู่มาก่อน แล้วเราได้ปรับตัวเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ที่เราไม่เคยเป็น การที่เราได้ผ่านพ้นประสบการณ์ต่างๆในชีวิตที่เราอาจจะคิดว่ามันลำบากแต่ผ่านพ้นมาได้วพมก็สอนเรื่องนี้กับเราค่ะทำให้เราแบบปรับไปใช้ได้ในอนาคตค่ะ
สำหรับผมนะครับความภาคภูมิใจเกี่ยวกับวพมนะครับก็คือ พี่น้องวพม ทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่นะครับที่ให้การดูแลเอาใจใส่พวกเราเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในชั้นเรียนนะครับหรือว่าบนวอร์ดแล้วก็รวมถึงรุ่นน้องทุกคนนะครับที่จะเป็นอนาคตที่สำคัญของวพมต่อไปครับผม